สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับกับ ช่องเล็กๆอย่าง Take Photo ถ่ายไปเรื่อยนะครับ วันนี้มีเรื่องราวครับสื่อญี่ปุ่นนะฮะสื่อจากประเทศญี่ปุ่นได้ ตีข่าวนะฮะ เรื่องราวของรถไฟ ที่ประเทศไทยเรารับบริจาคมาครับเจ้า รับมาจาก jr hokkaido นะฮะรุ่น hamanasu นะครับ ซึ่งเป็นตู้สีน้ำเงินที่สวยงามมาก ซึ่งทางสื่อของญี่ปุ่นเองก็ลงมาถ่ายที่พื้นที่ ที่เจอรถไฟอยู่ มันเป็นยังไงนะฮะไอ้รถไฟคันนี้ก็คือมันจอด นิ่งแล้วก็มีทั้งสนิมมีหญ้าขึ้นรก เจ้าที่เขาก็เดินไปดูครับที่จอดอยู่ หลายอย่างครับเขากังวลว่าอ้าวคันนี้รับมา5 ปีแล้วนะครับ รับมานานแล้ว แต่ยังไม่ดำเนินการใดๆเลยก็เอามาจอดขึ้นสนิม แต่จริงๆของบ้านเรานะฮะก็มีข่าวออกมาแล้วครับว่ากำลังจะประมูลซึ่งออกแบบโดย TCDC นะครับแต่ว่าสื่อญี่ปุ่นที่เขาไปดูนะเนี่ยจอดอยู่ ซึ่งก็น่าสงสารครับจอดตากแดดตากฝนมาหลายปีนี่ก็เป็นข้อกังวลหนึ่งครับว่าอ้าวแล้วเจ้า Kiha 183ที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงบ้านเรา จะถูกปฏิบัติอย่างนี้เหมือนกันหรือไม่คือถูกทอดทิ้งให้ จอดขึ้นสนิมให้หญ้ารกรุงรังนะฮะอันนี้ก็ ว่ากันไปเขาก็ตั้งคำถามมาครับแล้ว Kiha 183จะถูกแบบนี้ไหมแต่จริงๆนักข่าวเขาก็บอกนะครับว่า คันนี้ที่รับมาถูกทอดทิ้งครับแต่ว่ากลับกัน รถ Kiha 183ที่เพิ่งจะบริจาคมาเนี่ยทางการรถไฟก็เร่งรีบว่าจะดำเนินการจัดทำโดยภายในปีหน้าได้ใช้งานซึ่งต่างกับคันนี้จอดมา5 ปีนะครับก็ยังไม่ได้ใช้งาน รอประมูลอยู่นะฮะจริงๆ TCDC ก็ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับจะทำเป็นรถท่องเที่ยว ตามพื้นที่ต่างๆข่าวเคยออกมารอบหนึ่งแล้วนะฮะ ได้ข่าวว่าจะประมูลเปิดซองประมูลช่วงเดือนธันวาคมปี64ที่ผ่านมาแต่ว่ายังไม่เห็นมีข่าวการประมูลนะครับ ซึ่งก็ได้มีการสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์บุคคลที่คนไทยนะฮะที่อยู่ข้างๆ ก็บอกว่าเห็นรถจอดอยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับ สื่อญี่ปุ่นก็ ตีแผ่ข่าวนี้ครับแล้วก็มีหลายเพจนะครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นก็เอามาลงนะครับแล้วก็ มีสำนักข่าวอื่นก็เอามาตามลง ก็ตามกันต่อไปครับว่ารถคันนี้จะถูก เอาไปซ่อมปรับปรุงทำตอนไหนนะครับ แต่ข่าวนะมีมาแล้วนะครับว่า TCDC ก็ออกแบบเสร็จแล้วแล้วก็รอประมูลหาเอกชนมา ซ่อมทำนะฮะเพื่อจะไปใช้งานแต่ก็จอดนานหลายปีเหลือเกินนี่คือความกังวลหนึ่งครับว่า Kiha 183จะเป็นอย่างคันนี้หรือไม่อย่างไร ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอจาก Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมรับฟังจนจบ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาให้ฟังเพียงเท่านี้ครับ รอดูว่าจุดจบครั้งต่อไปเอ้ยไม่ใช่จุดจบสิ แผนการของเจ้า hamanasu จะได้เดินหน้าออกมาวิ่งให้พวกเราได้เห็นเมื่อไหร่นะครับสำหรับวันนี้ Take Photo ก็ขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ